นะคะส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นรูปแบบสัญลักษณ์เป็นดอกบัว ดอกบัวที่ถูกสร้างขึ้นมาแล้วไว้อยู่บนยอดของปราสาท
Okay.
ดอกบัวนี้เปรียบเสมือนความสะอาดและก็ความบริสุทธิ์และก็เป็นที่สถิตของเทพเจ้า
Mhm.
การสร้างสถาปัตยกรรมนั้นเปรียบเสมือนเป็นที่ประทับของเทพเจ้า ซึ่งกำเนิดอยู่บนดอกบัวนั่นเองนะคะ
Okay. So why he said that she said that why they use this kind of the symbolic as the lotus, it represents of the pureness of the heaven. So they put this on the tops of the prasad or ancient temple. It's mean like a it same like the place of the heaven
Oh,
where the god live in.
okay.
อ่าฮะ
That's why this be symbolic. They put on the top.
Yeah.
ค่ะ
Okay.
ท่านั้นคุณสมบัติของดอกบัวที่เราจะสังเกตได้อย่างหนึ่งก็คือน้ำนะดอกบัวเกิดขึ้นจากน้ำแต่น้ำไม่สามารถที่จะระคายดอกบัวคือดอกบัวกับน้ำเนี่ยมันไม่เข้ากัน
Okay. Mm.
มันจะไหลอยู่บนกลีบบัวเขาจึงเอาคุณสมบัติอันเนี้ยเปรียบประดุจว่าน้ำคือกิเลสหรือความเศร้าหมองของมนุษย์ แล้วก็ดอกบัวเนี่ยถือว่าเป็นความเบิกบานเป็นสถานะหนึ่งที่พิเศษกว่ามนุษย์ หรือ อยู่สูงสุดเกินกว่ามนุษย์นั่นเองดังนั้นเทพเจ้าจึงถือว่าสามารถสถิตอยู่บนดอกบัวหรือกำเนิดอยู่บนดอกบัวหรือสถานที่แห่งนี้จัดเป็นสถานที่ที่คนเข้ามาแล้วคือต้องมีความบริสุทธิ์หรือต้องมีความสะอาดนั่นเอง
It's the symbolic it represent the it's a reflects of like the pureness or the happiness or those kinds of things. That's why it will be like a symbolic of the god
Oh, okay.
because you feel like, oh, you need to be a gay, happy, peaceful, those kinds of things. That's why they use this symbolic to be,
Okay. Yeah.
อือหือจากที่มิสเตอร์โอ๊ตได้เห็นเราจะเห็นน้ำใช่ไหมครับจะเป็นตัวยู
yeah, okay. Mm-hmm.
จะเป็นตัวยูนี้นะคะลักษณะนี้ชุมชนแถบนี้นะคะ เลยออกไปนะจะเป็นที่อยู่ของชุมชนโบราณจะเป็นที่อยู่ของมนุษย์เมื่อมนุษย์ก้าวเข้ามาเนี่ยน้ำเนี่ยจึงเปรียบเสมือนว่าเป็นเขตแดนระหว่างมนุษย์กับสวรรค์นะคะซึ่งไม่ได้อยู่รวมกันนะแต่จริงๆแล้วจะต้องสร้างอยู่บนภูเขา
Mm. Mm. Mm.
แต่ชุมชนเนี่ยเขาจะมีการสร้างแต่ชุมชนเขาจะมีการสร้างวัดขึ้นดังนั้นจะต้องมีเขตแดนก็คือสระน้ำอโนดาโดยเรียกว่า เป็นการเป็นเขตกั้นระหว่างโลกมนุษย์กับโลกสวรรค์นั่นเอง
Yeah, so the why the place they should have, I mean, what it is, canal or river? What is this? What you call?
อือฮึ
Canal. Yeah, canal.
Yes, it's canal because the way the Prasad located, you should have the canal around surrounding of the place because they imitate from the heaven.
Oh,
Because in the heaven you will have like a They call Anoda Canal on the heaven where the god live there, and then it would be the border between the human and the god.
Oh,
<laughs> It's be the border between
yeah. I see. Yeah.
heaven and the earth.
Yeah.
Yeah, just like that.
It's a way to make it
อือหือ
Exactly.
difference between normal people and the gods.
อืม
Exactly. Yeah, exactly. The boundary. That's what that.
Yeah.
แล้วก็เราจะเห็นดอกบัวตัวกลางตัวนี้คือเป็นดอกบัวตัวใหญ่สุดที่อยู่ปราสาทประธานสุริยาอยู่กึ่งกลาง
Okay.
โดยส่วนมากธรรมเนียมกษัตริย์ที่จะมาสร้างหรือคนที่สร้างวัดนี้อุทิศเนี้ยโดยส่วนมากดอกปรีดีที่อยู่ข้างบนตรงนี้เลย
Uh-huh.
ที่อยู่ตัวเนี้ยสูงสุดเลย จะเป็นอีกชั้นหนึ่งขึ้นมาที่เราจะเห็นแบบนี้เห็นไหม
Mm.
เห็นแบบเนี้ยตัวเนี้ยค่ะ ตัวข้างบนตัวเนี้ยสูงสุดตัวเนี้ยมักจะเป็นโลหะทองคำบริสุทธิ์ จะเป็นทองคำบริสุทธิ์ที่อยู่กึ่งกลางเนี้ยเท่านั้น
Okay. Okay. You see this? You see the I don't know what it is. The whole inside because before they use the symbolic they make it with the golden <laughs> lotus
Mm. Okay.
Yes
yeah.
เนี่ยอยู่กึ่งกลา
<laughs> You see the rich
ง
<laughs> Yeah.
kingdom, you see, yeah, so rich.
Yes.
The king is so rich.
<laughs>
It's made by gold or the golden lotus.
Yeah.
They will place it here. Oh my God.
Okay.